ว้าว Laikar สวยจังเลย You is beautiful dog Laikar ว้าว สวยมากๆเลย Laikar อะสวยมากเลยอยู่ท้าย พาวิ่งแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว หอบแห้งแคกละ You fat make you try and tie เอ๊ะ Laikar You have a new football Laikar You have new football You like this ชอบไหม ชอบฟุตบอลสีนี้ไหม มันนิ่มนะ นิ่มกว่าลูกฟุตบอลลูกเก่านะ Laikar สามารถเล่นได้นะนะ วิ่งออกกำลังกายทุกเช้านะ จะได้ไม่ต้องอ้วนมาก Where Lobo Lobo ไปหาอะไรมาแล้วนะได้ยินแต่เสียงกระดิ่ง